สถานการณ์การระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 ครั้งล่าสุดนี้มีความรุนแรงมากกว่าที่ผ่านมา เห็นได้จากจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต ซึ่งมีตัวเลขพุ่งสูงขึ้นทุกวัน จนทำให้ต้องมีการออกมาตรการเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 ซึ่งแน่นอนว่าย่อมต้องสร้างผลกระทบตามมาต่อผู้ประกอบการจำนวนมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายเล็ก ซึ่งต้องพยายามหาทางปรับตัวเพื่อลดความเสียหายที่มีต่อธุรกิจของตัวเอง เพื่อให้สามารถนำพาธุรกิจรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปให้ได้ บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ AIS จึงได้มีแผนมาตรการพารอดเพื่อช่วยเหลือร้านเล็กเหล่านี้ โดย AIS ได้เปิดแอปพลิเคชัน AIS พารวยขึ้น เพื่อเป็นช่องทางที่จะเพิ่มโอกาสการขายสินค้าให้กับร้านค้ารายเล็ก และรับชำระค่าสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งร้านค้าต่างๆ สามารถสมัครได้ง่ายๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย โดยจะได้รับการอนุมัติภายใน 5 นาที
เป็นช่องทางทางธุรกิจอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ สามารถเลี่ยงการสัมผัสเงินสดได้และคิดว่าลูกค้าของ AIS เนี่ยมี point กันทุกคนค่ะ สามารถใช้ point เนี่ย ซื้อของตามร้านเล็กๆได้นะ
เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้านะครับ ผมรู้ว่าเขาให้ใช้ point ได้ มันก็เป็นผลดีต่อทั้งลูกค้าเราแล้วก็ตัวร้านค้าเองด้วย
ด้านลูกค้าของทั้ง AIS และ AIS Fibre สามารถใช้ AIS Point เป็นส่วนลดแทนเงินสด ซึ่งจะเป็นการช่วยลดภาระการใช้เงินของลูกค้าได้อีกทาง สำหรับการชำระค่าสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน My AIS ลูกค้าสามารถใช้ 20 Point เพื่อแลกรับส่วนลดทันที 10 บาท โดยไม่จำกัด และร้านค้าจะได้รับเงินสดเข้าบัญชีภายในวันรุ่งขึ้นทันที นอกจากนี้ร้านค้ายังสามารถโปรโมทร้านผ่าน My AIS และ AISVAvenue.co ที่เข้าถึงผู้ใช้งานกว่า 1 ล้านครั้งต่อวัน AIS มีความเชื่อมั่นว่ามาตรการพารอดจะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายให้เกิดรายได้กับร้านค้ารายเล็ก และช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า AIS และ AIS Fibre ได้อย่างแน่นอน ปัจจุบันมีร้านค้าสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 1,000 ร้านค้า โดย AIS ตั้งเป้าให้มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการจำนวน 100,000 ร้านค้าในปีนี้ ร้านค้าที่สนใจสามารถดูรายละเอียดและสมัครได้ที่ www.ais.th/aisparui หรือที่พารวย Call Center 1742